ครับผม
ครับผมวันนี้วันนี้ทนายบุญชาติมาเที่ยวที่
ประเทศลาว
ประเทศลาวนะครับ
ตื่นมาตอนเช้ามาทาน
ตอนเช้าวันนี้เรามาหา
กาแฟร้อน
กาแฟร้อนทานกันนะครับ
โอโยของไทย
โอโยโอโยสมัยก่อนนะครับ
โอ
ซึ่งร้านบรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณว่า เป็นอาหารเช้าของ ของประเทศลาวนะครับ ที่ดูเหมือน ประเทศเราสักประมาณสัก สามสิบปีก่อนได้ ใช่ไหมครับ คุณที่เกิดมาก่อน ใช่นะครับ
มีชาร้อน
มีชาร้อนให้ด้วย
กา
แล้วก็
โอ้เยอะแยะ
มีเยอะครับ มี ข้าวต้มหมู มีโจ๊กหมูโจ๊กไข่ มีข้าวเปียกเส้น แล้วก็มีอาหาร
ฟังเพลงนะครับไปดูไหน
breakfast นะครับ fried egg with French bread
ฟังเพลงนะ
ครับผมมาแล้วครับโจ๊ก โจ๊กหมูอ๋อจะเป็นประมาณว่า
หมูกรอบ
เป็นหมูเป็นหมูกรอบครับ เป็น เป็นหมูกรอบครับ ไม่ใช่หมูชิ้น ไม่ใช่หมูชิ้นนะครับ เป็นหมูกรอบ
มีรสชาติดี
ผมใส่ไข่ด้วย เดี๋ยวจะชิมให้ดูครับ อืม รสชาติดีครับ ครับทนายรสชาติคิดว่ารสชาติเป็นไงครับ
รสชาติดีครับ
รสชาติดีนะครับ
หมูกรอบ
โอเคครับ ยังไงเราพักไปก่อน รอเมนูใหม่มาครับ